ดูเพื่อนเขาคุยกัน ขิงเรามั่งอะไรกันมั่งอิหล่าทั้งไลฟ์ คือ ป้ายผมหล่อไหม จะตีมไลฟ์อ่ะ จะตีมไลฟ์วันเกิดนุกนะปายจัดการเอง เครื่องดื่มก็เป็นเครื่องดื่มที่ปายชอบวันเกิดนุก ขายงานช่วยกันจ้างานวันเกิด ตกลงวันเกิดใคร โอ้ย อะไรก่อน คือเพื่อนคุยกันเขาไม่ค่อยกล้าสบตากันเท่าไหร่นะ ไปกินเบียร์เหอะเมาแล้วน่ารักดี อุ๊ฟ อะไร วันนี้เขาคุยกันน่ารักมาก วันนี้คุยกันนานนะทุกคน ไม่ได้เห็น feel นี้นานมากแล้วนะพวกเราอ่ะ ไม่ได้เห็น feel นี้นานมากแล้ว ดูความน่ารักของเขา น่ารักดี ก็มีคนแบบไม่ให้น้องพูดมึงกู แต่ด้วยว่าเขาเป็นเพื่อนกันน่ะทุกคน อืมเขาเป็นเพื่อนกัน ผัวเมียยังมึงกูเลยเผลอๆหนักกว่านี้อีก เนอะ เป็นเรื่องปกติ แต่ก็เข้าใจนะ คนที่บอกน้องมันก็เป็นเรื่องที่ดีแหละค่ะ แต่น้องเขาก็รู้เหมือนที่น้องบอกอะน้องก็รู้กาลเทศะ เวลาเขาคุยเล่นกันอะไรแบบเนี้ย มันไม่จำเป็นต้องเฟกไง เพื่อนกันมึงจะเออมีไหมอะเราคุยกับเพื่อนครับ ผมอย่างนั้นฉันอย่างนี้ มันก็ไม่ใช่ไงนึกออกไหม อืมเอาเหอะดูความน่ารักของเขา
กูด
อะไรวะอะไรนะ
Feel good
แมนยูบ่ แอดเลสลองอะไรนะ
มันถืออยู่ถืออยู่
แมนแอดเลสลองอะไรสักอย่างนึงอันแรกอันแรกอะไรมา
Feeling
ร้านอ่าร้าน Feeling at Restaurant นะครับผม วันนี้วันที่ สิบแปด ตุลานะครับ มีทั้งสองวงนะครับ พี พี on the Last แล้วก็พี
ใช่ครับ
พี This Band แล้วก็รวมถึงนุกปายด้วยครับคืนนี้ ก็ประมาณสี่ทุ่มโดยประมาณนะครับ มีความสุขใครที่อยู่ใกล้ก็มาหน้างาน ใครที่อยู่ทางบ้านก็ฝาก stream live ด้วยตอนนี้ ยังทันครับจนถึง เล่นคอนเสิร์ตเลยนะครับ ไปถึงเล่นคอนเสิร์ตเลย
ใช่ครับ
ก็มาดูกันว่าเขาจะให้ผมพูดอีกไหมวันนี้นะครับ
เออแล้วก็ฝากผลงานเพลงที่เพิ่งปล่อยไปด้วยครับผมเป็นโปรเจกต์จากอาสยามครับชื่อผลงานเพลงว่า
เพื่อน กูลืมเขาแล้วหนึ่งสองสาม
เหรอ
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 กูจำบ่ได้แล้วว่ากูกับเขาหากันวันแรกเป็นวันนาที แต่กูเลือกคนผิดเขาทำหัวใจกูพังเพ กูจำบ่ได้แล้ว
แมนจำอะไรดี
ว่ากู เขา เอาเอาเอาท่อนที่เขาแต่งใหม่ที่ไปท่อนที่เขาแต่งใหม่
เรื่องที่ควร
เรื่องที่ควรจะลืมก็จำ
รู้ว่าฉันยังจำเก็บไว้
เลิกจนไม่กินไม่นอนมันมูฟออนไม่ได้
บอกใครๆว่าไว้ นานแล้วมึงก็ยังนั่งร้องไห้ จำไม่ได้แต่ไม่เคยลืม
ไม่ได้แต่ไม่เคยลืม
โอ้ยจำไม่ได้วันนี้มีเพลงนี้ไหมครับ
ว่ามีอย่างปล่อยมือนี่ อย่าอย่าไปถามครับนักถึงแม้นักดนตรีถึงแม้นักดนตรีเล่นได้หรือแกะมา
เออ
นุ๊กไปก็น่าจะร้องไม่ถูกแล้วครับ
เอ้ยนุกไปเขามีความจำเรื่องเนื้อเพลงแม่นดีนะครับ ตามที่ผมเห็น skill การร้องเพลงเข้ามา
แต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับถ้าเกิด คนเข้ามาในกลุ่มคนมาซื้อเยอะเราก็จะมีเราก็จะอาจจะร้องนะครับวันนี้ โจ๊โจ๊ไปโจ๊ไปลองเขาลองเขาลอง
เราอาจจะต้องแบบรอให้ดูคนในกลุ่มก่อนถ้าคนมาเยอะเราก็ค่อยจะร้องเพลงนี้นะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
นี่เขาตัดเขาตัด เอ็ม วี อะไรเขาไลฟ์ป่ะ
ฮะ
เขาตัด เอ็ม วี ไอ้ ดันอินเดียไลฟ์ป่ะอินเดียแลนไลฟ์กันไหม
เออหน่อยนึง
นี่กูแลนจนหอบ
โอ้วันนี้มีคอนเสิร์ตหรือน้องปายครับแม่วาสนา
อะไรนะ
วันนี้มีคอนเสิร์ตเหรอน้องปาย
อะไรนะ โอ
วันนี้มีคอนเสิร์ตเห้รอ
ผมงงนะ เอาจริงผมงงผมงงผมเคยที่ผมพูดให้ฟังเลยผมไปกินร้านข้าวไปไปก็เคยไปกินร้านข้าวแล้ว แม่ติดตามไติดตามทั้งสองคนมากๆเลย
เออ
เออ ติดตามมากินเลยเดี๋ยวแม่เลี้ยงกินเลยวันนี้ไม่ต้องเสียเงินเออเราก็ดีใจเนาะโอ้ย เอฟ ซี น่าจะติดตามเรามานานกินจนเสร็จจนกลับแม่ครับขอบคุณมากๆนะครับแม่
เออ
ก่อนจะกลับเขาบอกว่าไงรู้ไหม
ว่าไง
ไม่เป็นไรเลยติดตามมานานมากเอ้าแล้วน้องแล้วแล้วแล้วน้องนุ๊กไม่มาเหรอป่ะสัน
เออ น้องนุ๊กจังไหนล่ะ
มาเลยอ่ะ
น้องนุ๊กจังไหนน้องนุ๊กกินอยู่นั่นมัวมับมัวมับ
มาเลยอ่ะ แล้วบางคนถามติดตามมาตลอดเลยเนี่ยสี่ห้าปีแล้วดูมาตลอดเลยวันนี้ว่างเหรอคะ
เออ
ไปเฮ็ดงานเหรอนะ
แม่เพิ่งรู้ว่ามีคอนโอ้
พูดดีๆค่ะอย่าพูดมึงกูค่ะโอ้ยมึงกูมันก็เป็นปกตินะครับ คนเป็นเพื่อนกันพูดมึงกูมันก็ปกตินั่นแหละถึงแม้ไม่พูดหน้าถึงแม้ไม่พูดหน้ากล้องหลังกล้องผมก็พูดเหมือนเดิมนั่นแหละครับทุกคน
เออ ใช่ ใช่ครับ
ไม่ไม่จำเป็นต้องเฟกครับพวกผมไม่ชอบเรื่องการเฟก
ใช่ไหมครับคุณนุกธนดล
พูดได้ ใช่ครับคุณปาย
ได้ผมว่างั้นแหละครับ โอ้ยหยาบไม่หยาบเนาะ
จริง จริงๆพวกผมสองคนน่ะพูดได้นะที่ไม่เหมือนที่ที่ไม่มีมึงกูแต่ว่ามัน โอ้ยมันก็เป็นตัวตนมันก็เฟกเนาะ เรื่องเทียมมันก็สิลงเบา
นั่นเสือมันก็ขั้นแขวครับนั่นเสือมันก็ขั้นแขว
นั่นเขียวเนาะ
เออ
ถามว่ามันมวนบ่มันก็บ่มวนดอกแต่ว่า เราพูดกันมาอย่างนี้สี่ปีแล้วทุกคน อืม
อ๋อ
แต่ถ้าเวลาไป เอ่อสถานที่ สถานที่ในในรายการในอะไรเราก็ไม่พูดหรอกกูมึงอ่ะ
ใช่
เออ
แล้วแต่สถานการณ์ครับ ว่ามักกันไปไหนเนี่ยครับ
อีหลายจะไปวางสั่น
โอ้ยอยาจังไหนดูเนี่ย เฮ้ย หมอถูกใจคักเอ้า
ไอ้เขาบอกว่า เออแต่ว่าเดี๋ยวเขาบอกว่า น่ารักจังบอสไปบอสนุกว่าสั่น
โอ้ยโคตรด้วยนั่น ผมเป็นซี อี โอนะครับ
บอสไปบอสนุกเลย
เออ ตามจริงแบบผมเห็นบอสนกทำงานมาหนักตลอดเพื่อแบบ
ไปไป เรียกฟังเพลงนี้บ่
เรื่องอย่าง
หนีหนีมาว่าบอสนุก แรงพอคุณไม่ค่อยซึ้งมึงจึงรับไม่ได้
เรื่องอย่างวะ
แรงแรงพ่อคุณไงบอกว่าคนมวน
อ๋อ นี่มาสีห้องมือนี่เถอะเว้ย
บอบอเขาเขาพี่มามาไม่ได้อ่านน้ำเขา
เออส่วนส่วนยี่สิบเอ็ดนะยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
อ๋อจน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 ไหนมันเต็มแล้วไปบ่ได้แล้ว
เอ้า วงปิดเลยเฮ้ยวง
แล้วว่าจะบอกจะบอกนะครับ จะบอกเอ่อวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ เอ่อบางคนที่ซื้อบัตรไม่ทันเดี๋ยวไว้รอไปเจอกันรอไปเจอกันวันคอนเสิร์ตวันอื่นดีกว่านะครับอย่า
ทักแชทมาซื้อบัตรนี้กับผมได้เลยนะครับทุกคน
อย่าไปนั่งแบบสมมติ มึงเป็นบ้าดิ
เอ้า ก็ขายละกินเงินคนซื่อๆเลยเว้ย
ไม่เป็นว่าไม่ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าไม่ซื้อบัตรแล้วเออซื้อบัตรไม่ทันอะไรเงี้ยซื้อบัตรมีหลายคนทักถามซื้อบัตรไม่ทันแล้วเออเดี๋ยวไปนั่งรอข้างล่างก็ได้อย่าทำงั้นนะครับผมผมลำบากใจครับ
เออ
ผมลำบากใจจริงๆจะทำเออมันเข่าไม่ได้ไงมันมันเต็มแล้วจริงๆนะ
อ่า เพราะฉะนั้นนั่งรอตั้งแต่ นั่งรอปากทางอะไรแบบนี้ครับไม่ต้องไปนั่งรอข้างล่างนะครับทุกคน
อย่า อย่าทำกันผมลำบากใจนะครับแล้วก็วันเกิดก็จะมี วงออเดอร์รัสนะครับสี่ชั่วโมงเต็ม
อ๋อสี่ชั่วโมงเต็มใครจะไปเล่นสี่ชั่วโมงเต็ม
ที่จะได้
ขอบคุณพี่ปูครับ
เออแล้วแล้วก็ที่สำคัญนะครับ เอ่อในวันนั้นไม่ได้เชิญเยอะเพราะว่าเกรงใจพี่ๆในวงการด้วยอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้เชิญใครก็จะมี อ่าหลักๆก็จะปายแล้วก็ อามิโค ทุกคนเลย
อ่า มาหมดใช่ไหมครับ
มาหมดครับมาหมดครับมาเคลียร์เคลียร์ใจ
ไม่ใช่ เขาเป็นอะไรกันครับช่วงนี้เป็นอะไรกันครับ
เป็นเพื่อนที่รักกันมาก
อ๋อเป็นเพื่อนที่รักกันมาก
ได้กินกินเหล้ามาเมาตีกันมัน
ได้ได้ เออแล้วทำไมเอ่ออะไรโดนบันดาลใจให้ให้ออเดอร์รัสไปเล่นสุดท้ายครับ คุณก็รู้ว่าออเดอร์รัสเป็นตัวตึง
อ๋อ อ๋อพอดีว่าพอดีว่าเอ่อ ออนเดอะรัส คือถ้าเกิดเขาเมาแล้วเขามีเสน่ห์
เขาเมาแล้วเขามีเสน่ห์
ครับอยากให้เขากินแบบอยากเขากินแบบแบบแบบหนักๆเลยแล้วก็ขึ้นไปเล่นน่าจะมีเสน่ห์น่าน่าจะรั่วแบบน่ารักมาก
ใช่ไหม เออเขารอดูครับรอดูผลงานปากเปกันหมดทุกคน โอ้โห แล้วแล้วแล้ววงคุณนุกธนดลขึ้น แล้วก็อันช่วงที่สองคืออะไรครับ ผมอ่านไม่ค่อยออก
อ่ะ
อันที่สองอะครับ ก่อนที่วงผมจะขึ้น
อีก
ฮะ
อันที่สองเลยครับอีหลา
โอ้ดีๆดู วงคุณนุกธนดลขึ้นลิสแบนขึ้น แล้วก็ขั้นกลางอะคืออะไรครับ
อ๋อขั้นกลางคือเราเราเอ่อเราจ้างเด็กมา
อ่าดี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 
เราจ้างเด็กเด็กเชียร์เบียร์มาประมาณสิบคน
โหเด็กเชียร์เบียร์ต้องอยู่ข้างหลังอยู่แล้ว
จ้างก็จะมาดูแลดูแลเอ่อ ออนเดอะลาสกับกับคุณปายเลยโดยเฉพาะคือจ้างจ้างมาสิบคน
วง เออ
คือหน้าเวทีจะปล่อยว่างให้
เออ
เอฟ ซี นั่งเหงาแล้วก็นั่ง เอฟ ซี สูงกันหน้าเวทีอย่างเดียว
อ๋ออ่าดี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 แล้วก็เป็นเบียร์อะไรครับ อยู่นั่นมีเบียร์มีอะไรเครื่องดื่มไหมครับ
เป็นเบียร์ เป็นเบียร์ตาแมวสมัยก่อนว่ามันถูกดีครับเพราะเราเหมามา
ตาแมวอ๋อ
เบียร์เบียร์ตาแมว
เบียร์ตาแมวแบบหมักเองปรุงเองอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
ครับ
stream live มีไหมครับ stream live เดี๋ยวผมจะเดี๋ยว
อะไรนะ
stream live เดี๋ยวผมจะจ้างเอ่อแอดเจี๊ยบเองนะครับ แล้วก็ทุกคนเข้ามาในกลุ่มได้นะครับ เดี๋ยวโอนบัญชีเลยครับ
โอ้โห โอ้จ้างเองไหมวะ stream live เอ่อผมขอเอาเป็น stream live เนาะ
อ่าอ่าอ่า
ทีมแจ็คกี้ทีมแจ็คกี้
เอาแจ็คกี้เดี๋ยวผมจ้างทีมแจ็คกี้มาเองแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเบื้อง stream live ยกไหมผมเดี๋ยวผมจัดการเอง
โอ้ คือเอาคือเอาของไงเดี๋ยววะ โอ้บอดเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเปลี่ยนหนาก่อนเปลี่ยนหนาก่อนเขาว่ากูบ่เหมาะกับหนวดว่าซั่น
แล้ว
ไปรอปะ
โอ้ยคือกระเทยครับวะ
อีหล่าบอกไปทัวร์เนาะชมอายเนี่ยก็บ่ได้เนาะ
ไป แต่เวลาต้องไปปาร์ตี้แล้ว
ไปไป
พบพอกันไปยัง
ไป ไป กดไปหาพี่เคกับคนคนหนึ่งดู ผู้ใดก็ได้
เคียน้ำไผ่ล่ะกูก็เป็น
เออเออ ได้บ่ กันผมอยู่ในในห้องน้ำได้บ่หมายหมายถึงผมอยู่ในห้องสิแล้วมันได้บ่
เป็นใครล่ะเฮ้ยไม่รู้
ผู้ใดก็ได้ผู้ใดก็ซูมเลยซูมเลย
แฟนคลับบ่
มันบอกอย่าไปเอาแฟนคลับ
เอาใครล่ะ
อย่าไปเอา แฟนคลับให้เขามาหนางานมาเจอกัน
เอาบอมี่ได้เนี่ยบัดนี้
เบิ่งดูมันได้กดทั้งใส่ไหมมันมีมันจะมีเสียงไหมซูมไหม
ใครล่ะ ข้างซ้าย ผู้จัดนี้เหรอ อ้าวทำไงสนุกกับการเล่น พี เค โบนัสพิเศษรายวัน
บอกว่าบ่ได้ผมผมบ่ได้ พี เคก็ไปไหมครับไปไปไปเอา พี เคคนอื่นมาไหมแต่พอผมจะได้ห้องน้ำมาสิไหม
อ่า ทักษะ
ได้บ่
เรียกว่าเป็นฟูเรียกว่าเป็น
อันนี้เขาบอกว่าพี่น้ำหวานไลฟ์พอดีนะลาโบกี้ไลฟ์พอดีนะ คือมันนอกแต่ไป
เรียกว่าเป็น มึงก็กดเตะเพื่อน
โอ้
มึงก็กดเตะ
มันนอกครับซะ
เป็นเอ้ยนี่นี่นี่
กดทางไหน
กดบ่เป็น
กดเครื่องหมาย
เอาบอกมามันกดหม่องใด
น่าจะบ่ได้ น่าจะบ่ได้ซ้ายสุดข้างล่างสุด
อ่าใส่สุดพี่ภูจัดกับแขกรับเชิญ
เออ คืออย่างโน้นมัน มันจะเป็นเลขเลขแปด infinity อ่ะ
เลขแปด infinity เออมาแล้ว
เออกดอ่ะซูมดูเอาผู้ใดมากก็ได้
บ่มีไผว่างเพราะคนเชิญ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  ไม่ว่าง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 
บ่แม่นเอาเอากดของเทิงสุดอ่ะของเทิงสุดอ่ะที่มันว่าซูมอ่ะ ว้ายมันมันนอกคักซะ
บ่มีเพื่อน
เขาบอกว่าล่าล่าบุกกอกนี่ดี
บ่เห็น โอ้ย สร้างมันเถอะเพื่อน มึงกดไปมึงคือบ่กดเดี๋ยวนี้
กดบ่ได้เป็นแขกรับเชิญ แขกรับเชิญเลยนี่
อ่า
อ๋อไปไปไอ้ไอ้สิฮอดแล้วเดี๋ยวอีหลาถ่ายมันนะ
ผมว่าน้ำไผ่เดี๋ยวนี้มึงว่าน้ำไผ่
อีหลาไปอีหลาไปกินเบียร์รถ
เศร้าเศร้าเศร้าสวัสดีนะครับ บ๊ายบายนะครับทุกคน
ไปแล้ว ออกจังได